สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Most Exclusive รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ถูกคิดค้นโดยฝีมือคนไทย และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแวดวงวิทยาศาสตร์ของไทยค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเมย์เช่นเคยค่ะ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้ความทันสมัยนะคะหรือว่านวัตกรรมที่พาคุณผู้ชมเนี่ยทำให้การติดต่อสื่อสารนั้นง่ายขึ้นรวมถึงนะคะเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ ห้า ของคนในปัจจุบันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็กำลังจะหยิบขึ้นมาค่ะ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ นี่เลยสมาร์ทโฟนนะคะไม่มีใครไม่มีอย่างแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของคนณปัจจุบันกันเลยนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าปัจจุบันนี้นะคะการผลิตสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะได้ใช้ค่ะ ต้องมีการตรวจสอบเยอะแยะมากมายหลายกระบวนการกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะคะกับเครื่องทดสอบฟังก์ชันการทำงานของชิ้นส่วนสมาร์ทโฟน ที่เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาจากบริษัทเซนซนิกจำกัดนะคะ และก่อนที่เรานะคะจะไปพูดคุยกับนักคิดค้นและผู้ประดิษฐ์นะคะ รวมถึงไปทำความรู้จักค่ะกับเจ้าหน้าตาของเครื่องตัวนี้นะคะ เมย์อยากให้คุณผู้ชมค่ะ ไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนกันก่อนเลยค่ะ
สมาร์ทโฟนคือโทรศัพท์มือถือที่นอกเหนือจากการใช้โทรรับสายแล้ว ยังมีแอปพลิเคชันใช้งานมากมาย สามารถรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน สามจี Wi-Fi สามารถใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กและแอปพลิเคชันสนทนาชั้นนำ โดยที่ผู้ใช้สามารถปรับแต่งลูกเล่นในการใช้งานสมาร์ทโฟน ให้ตรงกับความต้องการได้มากกว่ามือถือธรรมดา ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ นิยมผลิตสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอระบบสัมผัส ใส่กล้องถ่ายรูปที่มีความละเอียดสูง ออกแบบดีไซน์ให้สวยงามทันสมัย มีแอปพลิเคชันและลูกเล่นที่น่าสนใจ ฟีเจอร์หลักที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟน แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการกำหนดมาตรฐานของสมาร์ทโฟนออกมาอย่างชัดเจน แต่แนวโน้มในภาคอุตสาหกรรมตลาดมือถือ ก็ได้ปรับตัวเข้าหาผู้บริโภคมากขึ้น และเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนต้องการ โดยสิ่งที่จำเป็นต้องมีอยู่ในสมาร์ทโฟนนั้นได้แก่ Operating System ระบบปฏิบัติการ โดยทั่วไปสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องจะขึ้นกับระบบปฏิบัติการที่ใช้งาน ซึ่งระบบปฏิบัติการเหล่านั้นจะช่วยให้ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ บนระบบนั้นได้ เช่น iPhone ของ Apple รันระบบปฏิบัติการ iOS สมาร์ทโฟน Android รันระบบปฏิบัติการ Android โอ เอส สมาร์ทโฟน Windows Phone รันระบบปฏิบัติการ Windows Phone เป็นต้น แอปพลิเคชัน มือถือพื้นฐานโดยทั่วไปจะมีแอปพลิเคชันพื้นฐานอยู่ภายในเครื่อง ตัวอย่างเช่น สมุดรายชื่อผู้ติดต่อ บันทึกการใช้งานโทรศัพท์ ฟังก์ชันรับส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เป็นต้น แต่สำหรับสมาร์ทโฟนจะมีแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้หลากหลายและครอบคลุมการใช้งานมากขึ้น เช่น สมาร์ทโฟนบางรุ่นสามารถสร้างแก้ไขเอกสารออฟฟิศ บางรุ่นสามารถวาดเขียนลงไปบนหน้าจอพร้อมบันทึกรูปภาพ การเติบโตของบริการเครือข่าย สามจี และ สี่จี ในปัจจุบัน ช่วยให้ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนสามารถท่องอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูงภายในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ สมาร์ทโฟนทั่วไปยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับการท่องอินเทอร์เน็ตผ่านการเชื่อมต่อไร้สาย ภายในที่พักอาศัยหรือสำนักงาน คีย์บอร์ด สมาร์ทโฟนทั่วไปจะมีแป้นพิมพ์ที่จัดเรียงตัวอักษรคล้ายคลึงกับคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ แนวโน้มของคีย์บอร์ดสมาร์ทโฟนในปัจจุบันจะอยู่ในรูปแบบปุ่มสัมผัสบนหน้าจอ ในขณะที่สมาร์ทโฟนบางรุ่นยังคงเป็นคีย์บอร์ดแบบปุ่มกด Messaging การส่งข้อความ โทรศัพท์มือถือทั่วๆไปสามารถรับส่งข้อความตัวอักษรได้ แต่สิ่งที่แยกสมาร์ทโฟนออกจากโทรศัพท์มือถือทั่วไปก็คือ ในสมาร์ทโฟนจะมีการจัดอีเมล ซึ่งสามารถ sync กับข้อมูลส่วนบุคคล และเรียกใช้งานผ่านบัญชีอีเมลชั้นนำ เช่น Gmail Hotmail เป็นต้น แนวโน้มของสมาร์ทโฟนยังคงเป็นสินค้าขายดีในตลาด โดยในปัจจุบันและอนาคต ผู้ผลิตจะเน้นไปที่ความเร็วในการประมวลผล การออกแบบหน้าจอให้มีขนาดใหญ่ ความละเอียดสูง และความคมชัด สมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่บางรุ่นมีขนาดหน้าจอ ห้าถึงห้าจุดสี่ นิ้วขึ้นไปเลยทีเดียว การปรับปรุงคุณภาพของกล้องถ่ายรูป การแก้ปัญหาแบตเตอรี่หมดไว การออกแอปพลิเคชันหรือลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณอนุชิตนาคกล่อมนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องทดสอบฟังก์ชันการทำงานของชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้นะคะวันนี้นะคะต้องขอเรียนสอบถามคุณอนุชิตเลยละกันขออนุญาตเรียกคุณอนุชิตนะคะ
ครับ ได้ครับ
โอเคค่ะคุณอนุชิตคะอยากทราบค่ะว่าที่มาที่ไปนะคะของการคิดค้นเครื่องนะคะที่เรียกว่าเป็นการทดสอบฟังก์ชันของชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนตัวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
อ๋อเนื่องเนื่องจากบริษัทเราเป็นบริษัททำเซ็นเซอร์นะฮะ คือชื่อว่าเซนเซอร์นิกเราก็ผลิตออกแบบเครื่องวัดเครื่อง
ค่ะ
test เครื่องเซ็นเซอร์ต่างๆ สมาร์ทโฟนก็เป็น item หนึ่งที่มีการตรวจวัดเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ประดิษฐ์เครื่องวัดขึ้นมา แต่เนื่องจากสมาร์ทโฟนปัจจุบันเนี่ยผลิตเยอะด้วยจำนวนที่รวดเร็ว
ค่ะ
เราก็ต้องผลิตระบบอัตโนอัตโนมัติ ช่วยในการ test ด้วย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราทำเครื่อง test ชิ้นส่วนของสมาร์ทโฟนครับผม
เรียกได้ว่าเป็นการตอบรับของตลาดด้วยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ครับครับ
อุปกรณ์สมาร์ทโฟนณปัจจุบัน
ใช่ครับ
นะคะและต่อมานะคะอยากทราบค่ะว่าในสำหรับของเจ้าตัวเครื่องทดสอบฟังก์ชันการทำงานของชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนตัวนี้นะคะได้มีเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
หรือเรียกว่า คิว ซี เนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ
แต่เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยทดสอบแบบช้ามาก เพราะว่าการผลิตเนี่ยไม่ได้ผลิตเยอะอย่างปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนผลิตวันเนี่ยตกเป็นล้านเครื่องต่อวัน
ร้านเครื่องเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เยอะมาก
โอ้
ซึ่งการทดสอบต้องต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความสามารถทดสอบ แล้วก็มีโอกาสผิดพลาดได้สูง
อืม
งั้นการที่จะทำให้เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยจะช่วยทำให้การทดสอบเป็นอย่างได้รวดเร็วและคุณภาพดี ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ตอนนี้โรงงานต้องการมากครับ
ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนคุณอนุชิตคิดว่าตอนนี้มีเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ในเมืองไทยมีเจ้าใหญ่ๆไม่กี่เจ้านะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถทำระบบให้มันเป็นอัตโนมัติหรือ
ค่ะ ค่ะ
test อย่างรวดเร็ว เราอาจจะไม่มีผลิตในเมืองไทยก็ได้ เพราะอาจจะย้ายฐานผลิตไปในประเทศที่ค่าแรงถูกกว่า เพราะตอนนี้ค่าแรงเมืองไทยก็ต้องยอมรับว่าเราสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะนี่นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะแล้วก็อยากถามเลยนะคะว่าอะไรนะคะที่เป็นสิ่งที่จุดประกายให้คุณอนุชิตนะคะได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นค่ะ
เราอยู่ในโรงงานมาเป็นสิบปีนะฮะ
ค่ะ
เราก็คลุกคลีกับเครื่องต่างประเทศมาเยอะ ซึ่งจะเห็นว่าประเทศไทยนำเข้าเครื่องต่างประเทศมาเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่อง service ถ้ามันพังเราก็ต้องจ้างคนต่างประเทศมามาดูแล แล้วอีกอย่างนึงก็คือต้นทุนแพงมากด้วย
อืม
ทำให้การแข่งขันของในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
สู้กับคู่แข่งที่ต่างชาติไม่ได้ ก็เป็นเหตุว่าจริงๆคนไทยก็สามารถทำได้ เราก็เลยคิดประดิษฐ์ให้มันสามารถเทียบทัดเทียมกับของต่างประเทศ
ค่ะ
ครับนี่คือจุดที่ประกาศที่เราต้องทำ
เป็นจุดประกายนะคะที่ได้สร้างชิ้นงานนะคะอีกหนึ่งชิ้นงานที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพนะคะเพื่อรองรับกับการผลิตนะคะของประเทศไทยด้วย
ครับ ครับ
แต่นะคะอย่างที่บอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลการันตีด้วยแต่ก่อนอื่นเลยนะคะอยากทราบค่ะว่าคุณอนุชิตเนี่ยได้เข้าไปร่วมประกวดนะคะในโครงการของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้อย่างไรคะ
ฮะ อ๋อต้องขอขอบคุณกระทรวงวิทย์นะฮะที่ที่สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
คนไทยให้สามารถมีผลงานแล้วก็โชว์ต่อ บริษัทอื่นๆได้
ค่ะ
กระทรวงวิทย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสมาคมเครื่องจักรกลด้วย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งสมาคมเครื่องจักรเห็นว่าไอ้เครื่องที่เราผลิตเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้เมืองไทยก็ยังไม่มีผู้ผลิตมาก
ค่ะ
ก็เลยให้เราไปประกวด ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ชนะรางวัล ชนะเลิศเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ในการพัฒนาอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้แสดงผลงานต่อสาธารณชนครับ
เป็นรางวัลชนะเลิศในสาขาอะไรนะคะ
ผลิต product เพื่อเชิงอุตสาหกรรม
อ๋อนี่นะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์นะคะ หรือว่าเป็นรางวัลชนะเลิศนั่นเองนะคะ
ครับ
นอกจากจะเป็นผลงานนะคะ ที่เรียกได้ว่าช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยในประเทศไทยของเราดีขึ้นแล้ว ยังได้รับรางวัลการันตีด้วยนะคะ จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ
ครับ
คุณอนุชิตคะอยากทราบค่ะว่าเจ้าเครื่องทดสอบฟังก์ชันชิ้นส่วนของสมาร์ทโฟนชิ้นนี้นะคะ แตกต่างจากเครื่องจักรชิ้นอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนอย่างไรคะ
ต้องยอมรับว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นอะไรที่อเนกประสงค์
ใช่ค่ะ
มีฟังก์ชันเยอะแยะมาก ฉะนั้นจะวัดแบบธรรมดาไม่ได้ละ เราวัดทุกทุกเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวนั้น แล้วก็เนื่องจากสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ขนาดเล็กเล็กมาก ฉะนั้นความแม่นยำความละเอียดก็ต้องสูง
ค่ะ
เนื่องจากฟังก์ชันเยอะเดี๋ยวต้องมีความแม่นยำด้วย
ค่ะ
ก็คือจะประกอบด้วยเครื่อง test ที่เป็นหัวใจหลักก็คือ test test ทางไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็เครื่อง test ที่ทำหน้าที่แทนสายตาคนก็คือระบบ vision อ่ายังเป็นกล้องที่ติดแทนสายตาคนเพื่อ
อืม ค่ะ
inspection แล้วก็ส่วนที่ สาม คือส่วนระบบ automation เพราะว่าไม่ต้องใช้คนในการโหลดเข้าโหลดงานเข้าโหลดงานออก เครื่องจะจัดของดีของเสียอัตโนมัติเลยครับผม
ค่ะถ้าให้คุณอนุชิตนะคะลองเปรียบเทียบระหว่างเอ่อแรงงานของคนกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะกับเจ้าเครื่องตัวนี้
โอ้คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้งานจะไม่อยู่ในประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอันหนึ่งตอนนี้เนื่องจากผลิตเยอะมาก
ค่ะ
เราเตรียมคนไม่ทัน ที่จะคนผลิตล้านชิ้นต้องใช้คนจำนวนมากเตรียมไม่ทัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
สอง ต้องทำจำนวนมากในระยะเวลาสั้น คนที่ทำไม่มี skill คือไม่มีทักษะฝึกทักษะไม่ทัน ฉะนั้นก็จะเกิดการผิดพลาดนะ อันที่สามก็คือ Product Lifetime สั้น คือเปลี่ยนโมเดลบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราเอาคนไปลงเยอะปั๊บ โมเดลเปลี่ยนเมื่อไหร่ คนตกงานทันที
ใช่ค่ะ
งั้น วิธีการที่จะทำก็คือต้องเอาเครื่องจักรไปแทนคนในเวลาสั้น แล้วก็เปลี่ยนโมเดลได้รวดเร็ว นี่นี่คือคือคือช่วยช่วยเหลือแรงงานได้
อืม
ส่วนแรงงานถามว่าทำหน้าที่อะไร แรงงานก็ทำหน้าที่ควบคุมเครื่องและ manage เครื่อง
อืม
คือตอนนี้คนหนึ่งอาจจะใช้แค่คนเดียวดู line แค่ line production หนึ่ง line
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็น สิบ คน ยี่สิบ คน ซึ่งเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการประหยัดต้นทุนในการผลิตไปด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เชื่อมความเชื่อมั่นของผู้สั่งซื้อด้วยเช่นบริษัท
อ๋อ
สมาร์ทโฟนเจ้าใหญ่ๆเนี่ยคุณภาพสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
คือถ้าเราบอกว่ายังใช้คนเราก็ยังการันตีไม่ได้ว่าจริงๆแล้วคนจะมี error เยอะ มีความเหนื่อยล้า มีความบางทีก็อาจจะไม่คงเส้นคงวา
เขาเรียกว่าไม่เสมอภาคใช่ไหมคะ
แต่เครื่องจักรทำงานได้ยี่สิบใช่ไม่เสมอไม่ทำงานไม่คงเส้นคงวา ก็คือบางทีก็อาจจะเหนื่อยล้า
ค่ะ ค่ะ
แต่เครื่องจักรนี่สามารถทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีบ่นก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ เครื่องจักรนะคะ นอกจากจะดีแล้วก็ยังไม่มีบ่นด้วยนะคะแต่ท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะ
ครับ
คงอาจจะอยากเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าเครื่องตัวนี้แล้วเดี๋ยวรบกวนคุณอนุชิตนะคะเอ่อเป็นคนพาพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ่าได้ครับผม